ข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นคีโตทำยังไงวันนี้เรามาลองทำกันดูครับ เอาใจสายทานคีโตกันเลยทีเดียวครับ เริ่มจากนะครับเราจะตั้งน้ำมันให้ร้อน น้ำมันที่ใช้ใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะครับ เสร็จแล้วนะครับนำหอมใหญ่ที่ซอยเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงผัดกับน้ำมันครับ เราจะผัดให้หอมใหญ่เนี่ยเขานุ่มสักนิดนึงและออกสีน้ำตาลสักหน่อยนะครับ จะได้หวานครับเวลาที่เราปรุงเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะนำหมูสามชั้นสไลด์นะครับนำส่วนของหนังออกนะครับ เราจะผัดคลุกเคล้ากับหอมใหญ่ให้ทั่วนะครับ รอให้หมูเกรียมสักนิดนึงนะครับผม และเราก็จะปรุงรสด้วยซอสข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นคีโตของคีโตดี้เนี่ยแหละครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยู่ที่ตะกร้าด้านล่างเลยนะครับ เทใส่ลงไปให้ท่วมเนื้อหมูเลยนะครับ และคนให้เข้ากันปิดฝาทิ้งไว้สัก สิบ นาที เพื่อให้น้ำงวดลงนะครับ และเราก็นำมาราดบนข้าวครับผม ส่วนท่านใดที่คีโตจะจ๋าไม่ทานกับข้าวเป็นกับแกล้มก็ได้เลยนะครับ ตามด้วยไข่ออนเซนสักนิด แล้วโรยต้นหอมกับงา แค่นี้ก็ฟินสุดๆแล้วล่ะครับ ข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นคีโตไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ